และแล้ววันนี้ที่รอคอยก็มาถึงนะครับ วันที่ผมจะถอนเงินนะครับ จากการทำนายหน้า TikTok มาทั้งหมด 5 เดือนเกือบ 6 เดือนนะครับ ผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้ถอนเงินนะครับ เนื่องจากว่าผมอยากได้ทองนะครับ อยากเอาทอง 2 สลึงไปเพิ่มเป็น 1 บาทนะครับ หลังจากถอนเงินเสร็จผมลางานจากหัวหน้าช่วงบ่ายนะครับ มุ่งหน้าไปร้านทองในเมืองทันทีนะครับ หลังจากมุ่งหน้ามาแล้วนะครับ ก็เลือกลายเลือกอะไรเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือทองที่ผมเลือกนะครับ เป็นลายเบนซ์นะครับ ราคาก็ประมาณ 33,700 บาทประมาณนี้นะครับ จากห้างทองวารินนะครับ นี่หลังจากซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการลุ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นภูมิใจมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปจากทางร้านนะครับ เป็นสร้อยทองเส้นแรกนะครับ ที่ได้มาจากการทำ TikTok เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆนะครับ หลังจากซื้อเสร็จนะครับ ก็มีสำนักงานนะครับ จากสำนักงานที่ผมทำงานนะครับ โทรมาบอกว่ามีคนมาส่งของผมที่สำนักงาน ว่าจะไม่เข้าสำนักงานนะครับ ก็ต้องเข้านะครับ มาเอาของ ของชิ้นนี้ใหญ่มากนะครับ อะไรนะครับ อะไร อันนี้ก็คือโต๊ะนะครับ ที่ผมจะเอามาเตรียมนะครับ สอบ เตรียมสอบไม่ใช่ครับ เตรียมอ่านหนังสือสอบท้องถิ่นที่จะมาถึงนี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นสายสอบสายชอบอ่านหนังสือนะครับกำลังมองหาโต๊ะนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ โต๊ะตัวนี้มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะดีหรือไม่ดี แต่ว่าผมแนะนำเลยนะครับ จากที่ผมเปิดดูมาแล้ว และกับราคานี้ที่ลดจาก 2,000 กว่าบาทเหลือราคานี้ 800 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงพันนะครับ อยากบอกว่าคุ้มมากนะครับ ที่สำคัญคือโต๊ะมีแบบนี้นะครับ มี2 layer นะครับ สามารถเอา layer ข้างบนลงก็ได้นะครับ หรือจะเอาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาโต๊ะอ่านหนังสือนะครับ หรือว่าโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้ดีจริงๆนะครับ อันนี้จากใช้งานจริงนะครับ วันนี้จะเตรียมอ่านหนังสือแล้วนะครับ ก็ยังไงสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ผมจะบอกวิธีสั่งนะครับว่าสั่งยังไงนะครับ วิธีการสั่งนะครับ เข้าไปที่หน้า TikTok นะครับ แล้วก็เข้าไปตรงค้นหานะครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Home Hug เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาของช่องประมาณนี้นะครับ มีสินค้าหลากหลายมากเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงตะกร้านะครับ อันนี้คือโต๊ะที่ผมสั่งนะครับ